สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านที่รักทุกคนชาว FC ของยายน้อยนะคะยายน้อยคนรักเกษตรค่ะร้องรำร้องกร ใดๆไม่เป็นทั้งที่ชอบนะคะแต่ก็ร้องไม่เป็นเพราะฉะนั้นยายน้อยจึงขออนุญาตมาเล่านิทานผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้ของยายน้อยได้ไหมคะที่ยายน้อยได้ขึ้นไปทำการ หายอดวิวเอ้ยพูดเล่นพูดผิดค่ะยายน้อยได้เอาบันไดไต่ขึ้นไปบนท่อท่อนี้เรียกว่าบ่อซีเมนต์นะคะเป็นท่อกลมเนาะสมัยก่อนยายน้อยก็ สมัยก่อนคือรุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะได้เอาเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งค่ะและแล้วเวลาผ่านไปเนิ่นนานนะคะจนทำให้ก้นบ่อมีความชำรุดค่ะยายนาที่ไม้กระดานที่เห็นน่ะยายน้อยเอาขึ้นไปดูนานแล้วนะคะไปดูแล้วก็ลงไปดูก้นบ่อว่าจะสามารถซ่อมแซมได้หรือเปล่าผลสรุปออกมาก้นบ่อของยายน้อยไม่สามารถซ่อมแซมได้เพราะว่ารากไม้เขาได้แทงลงเขาเรียกว่ารากไม้เมล็ดพันธุ์เนาะที่เขาได้งอกตามที่ซอกของปูนแตกนะคะ ก็เลยมาเป็นรากไม้แทงพื้นที่ก้นบ่อของเราแตกก็เลยไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้เนาะแล้วทำไงอะซ่อมแซมไม่ได้เอาลงก็ไม่ได้เนาะ และที่วันนี้ที่ยายน้อยขึ้นไปส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปสำรวจดูว่าเผื่อมันจะเกิดเขาเรียกอะไรเกิด จะเรียกว่าเกิดมหัศจรรย์หรือว่าเกิดปาฏิหาริย์เนาะเพราะว่าฝนตกแรงอาจจะขังกักเก็บน้ำไว้ให้ยายน้อยได้บ้างเนาะแล้วทำไมต้องตัดกิ่งกฐินด้วยถ้ายายน้อยไม่ตัดกิ่งกฐินที่เป็นแขนงออกเนาะเวลาที่ยายน้อยตัดตรงกก พวกแขนงเขาก็จะลู่หล่นลงมาทับยอดมะนาวของยายน้อยที่อยู่เบื้องล่างหักและมีความเสียหาย ไปด้วยยายน้อยจึงต้องตัดกิ่งแขนงของกฐินออกก่อนนะคะเอานะคะเอานะคะมาเข้าเรื่องเลยนะคะยายน้อยก็อารัมภบทหรือเขาเรียกว่าอะไรโฮมอันนั่นแหละมานานมากพอสมควรแล้วนะคะยายน้อยขอเข้าเรื่องเลยนะคะในเวลา2นาที30วินาทีนะคะเข้าเรื่องว่ายายน้อยร้องกลอนรำร้องหมอรำร้องเพลงไม่เป็นเนาะยายน้อยก็ขออนุญาตเล่านิทานผ่านคลิปวิดีโอคลิปนี้ของยายน้อยเนาะวันนี้ยายน้อยไปวัดมาค่ะนะวันนี้ก็ตรงกับวันที่22เดือน10แรม15ค่ำนะคะก็เลยเอานิทานมาเล่าเนาะว่า บุญบาปอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่การกระทำ ยายน้อยสามารถตั้งหัวข้อหรือชื่อข้อชื่อเรื่องแบบนี้ได้หรือเปล่านะอันนี้ยายน้อยก็ให้เพื่อนๆมามีส่วนร่วมด้วยเนาะว่ายายน้อยสามารถตั้งหัวข้อหรือว่าชื่อเรื่องว่าบุญบาปอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่การกระทำได้ไหมเพื่อนๆก็มีส่วนร่วมกับยายน้อยเนาะณวัดแห่งหนึ่งวันพระวันเจ้าเนาะก็มีญาติโยมไปทำบุญกันเยอะแยะเลยค่ะอันนี้ก็มี ผู้ใจบุญท่านหนึ่งเนาะขณะทำบุญแล้วก็ฟังพระเทศน์ไปเนาะสายตาก็ด้าน ไปเห็นชายคนหนึ่งเนาะที่นั่งตกปลาที่จะเรียกว่าสระน้ำก็ได้เนาะเพราะว่าแต่ละวัดเขาก็จะมีสระน้ำหรือเขาเรียกว่าเขตอภัยทานเนาะแต่ตรงที่ชายผู้นี้นั่งตกปลาไม่ใช่เขตอภัยทานเนาะ ชายผู้นี้ก็เลยนั่งตกปลาเพื่อหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัวเนาะทั้งลูกทั้งภรรยาทั้งแม่แก่ๆเนาะวันพระวันเจ้าจึงไม่มีโอกาสที่จะหยุดทำบุญทำทานกับเขาด้วยความที่ว่าครอบครัวยากจนเนาะขณะที่นั่งตกเบ็ดเนาะตา ก็หันมามอง เขาเรียกอะไรนะผู้มีจิตศรัทธาที่มาทำบุญเนาะก็บอกว่า ชาตินี้กระผมหรือว่าตัวฉันนี่บุญน้อยเนาะเกิดเป็นคนยากจนไม่มีโอกาสได้ทำบุญสุนทานกับเขาแม้กระทั่งในวันพระวันเจ้าเนาะก็ขออนุโมทนากับผู้ที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลเนาะเกิดมาชาตินี้มีบุญ ได้ทำบุญทำทานในวันพระวันเจ้าได้เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมขออนุโมทนาด้วยเนาะชายผู้ที่นั่งตกปลาเนาะก็ขออนุโมทนา ไปกับผู้ที่มาทำบุญที่วัดเนาะอันนี้ พี่น้องเพื่อนๆว่าไหมชายผู้ยากจนนี่ที่นั่งตกปลาน่ะได้บุญแล้วค่ะส่วนผู้ที่มีใจบุญนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะก็ว่าคนอะไรไม่รู้จักวันพระวันเจ้าเลยจิตใจทำด้วยอะไรวันพระวันเจ้าก็ยังมาตกปลาฆ่าสัตว์อะไรประมาณเนี้ย แล้วท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นเป็นประการใดกับผู้ใจบุญที่มองชายตกปลาและก็มีความคิดเช่นนั้นนะคะ
จบนะคะ
กายมาทำบุญไหว้พระฟังเทศน์อยู่บนวัดแต่จิตใจไปตำหนิผู้ที่ด้อยโอกาสที่จะทำบุญแต่ผู้ที่ด้อยโอกาสจะทำบุญน้อมร่างกายทำบาปแต่จิตใจบริสุทธิ์โมทนาบุญไปกับผู้ที่มาทำบุญนะคะ